บอกก่อนนะโอเค สมมติว่าในนี้เนี่ย โอเคมีประชากรกลุ่มหนึ่งนะแล้วก็ตัวอย่างนะตัวอย่าง เพราะฉะนั้นตัวอย่างเนี่ยสมมติว่าเราได้มาสองนะได้มาสองเกิดว่าประชากรเนี่ยสีแดงกับสีเหลืองมันใกล้เคียงกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามโควต้าจริงๆเนี่ยนะถ้าแบ่งจริงนะเนี่ยโอเคมันก็ต้องมีสีเหลืองสีแดงนะจริงๆเป็นอย่างนั้นใช่ไหมโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะจัดกลุ่มก่อนแล้วอาจจะสุ่มมาโอเคนะหรืออะไรก็แล้วแต่มาให้ได้จำนวนนะแต่ว่าต้องมีทั้งสองกลุ่มนี้มานะลักษณะนี้เป็น stratified random sampling นะก็คือเราต้องแบ่งกลุ่มก่อนแล้วก็ตามสัดส่วนตามโควต้าตามคำนวณมาถ้าแดงมากกว่าเหลืองเพราะฉะนั้นตัวอย่างก็ต้องแดงมากกว่าใช่ไหมถ้าเหลืองมากกว่าแดงนะเหลืองก็ต้องเป็นตัวอย่างมากกว่านะทำนองนี้เพราะฉะนั้นเราก็ใช้โควต้าช่วยถ้าเกิดว่าประชากรในนี้มันมีขนาดไม่เท่ากัน นะมีขนาดไม่เท่ากันนะอันนี้เป็น stratified random sampling นะครับ อีกอันก็เป็นเป็นกลุ่มเลยนะครับเป็นกลุ่มเรียกว่า cluster sampling นะครับเป็นกลุ่ม นะเป็นกลุ่มนะอย่างเช่นกลุ่ม A เท่ากับกลุ่ม B เท่ากับกลุ่ม C เท่ากับกลุ่ม D เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดมาแต่ว่าเราจะต้องพิสูจน์หรือว่าต้องต้องต้องศึกษาว่ากลุ่ม A กับกลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม D เนี่ยมันเท่าเทียมกันหรือเปล่านะครับนะอย่างเงี้ยอย่างเช่นนะอย่างเช่นสมมติว่าเราจะศึกษาวิจัยคนนะใน ใน ท้องถิ่นสักที่หนึ่งอย่างเงี้ยโอเคท้องถิ่นนั้นเนี่ยมีอยู่สี่หมู่บ้าน นะสี่หมู่บ้านถ้าเราจะเดินไปทั้งสี่หมู่บ้านโอ้มันไกลเหลือเกินนะมันไกลมากนะเราจะศึกษาสักหมู่บ้านแต่ว่าในหมู่บ้านนั้นเนี่ยจำนวนประชากรก็เท่าเท่าเทียมกันนะฐานะความอยู่ทางสังคมใกล้ๆเคียงกันนะชีวิตประจำวันความเป็นอยู่ก็ใกล้ๆเคียงกันนะถูกไหมอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกศึกษากลุ่มหนึ่งกลุ่มใดมาเป็นกลุ่มตัวอย่างก็ได้นะยกมาทั้งกลุ่มทั้งเซตนะทั้งเซตนะครับนะทั้งหมู่บ้านนะเป็นประชากรเป็นกลุ่มตัวอย่างนะอย่างนี้ ถ้าเราเทียบเคียงกับในการเรียนการสอนนะเราจะ นักศึกษาเป็นห้องก็ได้นะสอบหลายห้องทุกห้องเลยก็ได้ด้วยเครื่องมือเดียวกันนะถ้าเกิดว่าเราทดสอบแล้วเอาค่าคะแนนเฉลี่ยมาทดสอบนัยสำคัญทางสถิติปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยเนี่ยนะไม่แตกต่างกัน นะหรือว่าแตกต่างกันโดยไม่มีนัยสำคัญทางสถิติคือไม่แตกต่างกันนะสมมตินะแล้วก็อาจจะหยิบกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดที่สะดวกมา ทำการวิจัยนะอย่างนี้เรียกว่า cluster sampling นะครับอาจารย์ cluster sampling นะโอเคนะเพราะอย่างนี้เราก็ใช้ได้นะเราก็ใช้ได้เพียงแต่ว่าเรามีวิธีการพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราทำยังไงนะเราทำยังไงถ้าเรามีคนหลายๆกลุ่มนะครับแต่ของอาจารย์มีหลายกลุ่มไหม มีนะครับนะแล้วที่ไม่มีหลายกลุ่มมีไหม มีนะครับโอเคนั้นเราจะทำอย่าง ทำอย่างที่พูดมาเนี่ยโอเคก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับอย่างเงี้ยนะโอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำได้นะเราก็เขียนประชากรลงไปว่าประชากรในการวิจัยครั้งนี้เป็นนักศึกษาในฝักเรียนที่เครื่องกลลงทะเบียนวิชานี้นี่ของวิทยาเทคนิคจำนวนห้ากลุ่มจำนวนเจ็ดคนอันนี้คือประชากรที่รู้จำนวนหรือไม่รู้จำนวนครับอาจารย์ รู้จำนวนนะครับรู้จำนวนนะถ้ารู้จำนวนแล้วเนี่ยโอเคนะรู้จำนวนเนี่ยเราหาหลากหลายวิธีแต่ว่าเราอาจจะจำกัดด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยแต่ว่ามีเรารู้ว่ามีห้ากลุ่มในการเรียนการสอนการทดลองเนี่ยเราเอานักศึกษามาจากกลุ่มโน้นบ้างกลุ่มนี้บ้างกลุ่มนี้บ้างมาเรียนทำเป็นทำได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะว่าเด็กไม่ได้เรียนวิชาเราวิชาเดียวใช่ไหมอ่ามันเด็กต้องเรียนวิชาอื่นหรือครูคนอื่นเนี่ยอนุญาตให้เราทดลองได้มีไหม มันก็ยากนะครับยากในการจัดการนะครับยากในการจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตัวอย่างในที่นี้เนี่ยเราจะใช้วิธีนี้อาจารย์เลือกออกมาเป็นกลุ่มเลยหนึ่งกลุ่มนะเลือกหนึ่งกลุ่มนะโดยการทดสอบความรู้พื้นฐานนะทดสอบความรู้พื้นฐานเอาค่าคะแนนเฉลี่ยเนี่ยมาทดสอบนัยยะสำคัญทางสถิตินะครับก็อาจจะเอาคะแนน x bar ของแต่ละกลุ่มเนี่ยมาพิสูจน์ใช้สถิติ F test เคยได้ยินไหมครับ F test นะ นะมาทดสอบ ความแตกต่างของค่าคะแนนเฉลี่ยอาจารย์พอทดสอบเป็นไหมครับทดสอบได้ไหม นะ นะค่าเฉลี่ยห้ากลุ่มเอามาทดสอบว่าห้ากลุ่มที่ต่างกันไหม เคยเคยทดสอบไหม เคยทดสอบไหมครับอาจารย์ ไม่เคยนะครับโอเคไม่เคย ไม่เคยต้องต้องหาคนที่เคยทดสอบนะใช้สถิติ นะใช้สถิตินะใช้ F test T test อาจารย์เคยได้ยิน T test ไหม T test อ่าอ่าโอเค T test T test ไว้ทดสอบ ความแตกต่างของคะแนนเฉลี่ยระหว่างกี่กลุ่มครับอาจารย์ สองกลุ่มนะครับสองกลุ่มถ้ามากกว่าสองกลุ่มนี่ก็ใช้ F test นะครับ F test ทดสอบทดสอบเหมือนกับ T test เนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันไม่แตกต่างกันนะโดยมีนัยสำคัญทางสถิติโอเคนะเราก็เลือกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดมาเป็นกลุ่มตัวอย่างก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็เขียนกลุ่มตัวอย่างว่าเป็นนักศึกษาอันเนี้ยนะครับที่ทำการทดสอบความรู้พื้นฐานนะแล้วก็ทดสอบค่าคะแนนเฉลี่ยแล้วก็เลือกเป็นกลุ่มอย่างหนึ่งกลุ่มจำนวนสามคนเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับเลือกมาหนึ่งกลุ่มถ้าเกิดว่ามันไม่แตกต่างนะครับอย่างนี้นะ แต่อย่างนี้เนี่ยทำยากนะครับทำยาก นะโดยหลักการหลักการก็คือหลักการนะครับหลักการคือถ้ากลุ่มหนึ่งถ้ากับกลุ่มสองถ้ากลุ่มสามแล้วกลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดก็ได้นะอย่างเช่นเลือกกลุ่มสามมาก็ได้เลือกกลุ่มสองมาก็ได้เลือกกลุ่มหนึ่งมาก็ได้นะถ้าเราทดลองถ้าเรามีหลายกลุ่มนะก็จะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าดีกว่านี้เนี่ยถ้าดีกว่านี้เนี่ยก็คือนะกลุ่มตัวอย่างควรจะมาจากทุกๆกลุ่มนะแต่ว่ามันทำยาก นะทำยากนะโดยการสุ่มเนี่ยในการที่จะทำยากนะ นะแต่ว่าทำได้ก็ทำนะครับอาจารย์นะถ้าเกิดว่าเรามีกลุ่มควบคุมด้วยกลุ่มทดลองด้วยนะเราก็ต้องพิสูจน์ว่ากลุ่มทดลองกลุ่มควบคุมเนี่ยจะต้องเท่าเทียมกันก่อนในขั้นต้นนะครับ ต้องเท่าเทียมกันก่อนในขั้นต้นแล้วจึงเอากลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเป็นกลุ่มทดลองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มควบคุม นะครับนะอันนี้หมายความว่ากลุ่มหนึ่งถ้ากลุ่มสองถ้ากลุ่มสามเพราะฉะนั้นเรากลุ่มสองกลุ่มหนึ่งมาเป็นกลุ่มทดลองกลุ่มสามมาเป็นควบคุมได้หรือว่ากลุ่มสองเป็นกลุ่มทดลองกลุ่มสามเป็นกลุ่มควบคุมก็ได้นะครับอย่างนี้นะอย่างนี้ได้ นะ แต่บางสาขาวิชาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับอาจารย์นะไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้เป็นยังไงนะฮะไม่ได้เป็นยังไงก็คือเรามีนักศึกษาในวิทยาลัยแค่กลุ่มเดียว นะกลุ่มและในกลุ่มที่ว่าเนี่ยมีอยู่นะสิบเจ็ดคน นะมีอยู่สิบเจ็ดคนเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองแล้วต่อไปก็จะมีเท่านี้ประมาณนี้ นะครับนะจะมีประมาณนี้ นะของอาจารย์สิบแปดใช่ไหม อ่าสิบแปดนะโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยในการวิจัยเนี่ยถ้าอาจารย์เขียนประชากรเป็นประชากรนิยาม นะเขียนประชากรเป็นประชากรนิยามนะแล้วก็ให้นักศึกษาที่มีอยู่กลุ่มเดียวในวิทยาลัยนะกลุ่มเดียวกลุ่มนี้เป็นกลุ่มตัวอย่าง นะเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับเพราะว่าเรามีนักศึกษาน้อยนะมีข้อจำกัดเรื่องสถานที่เวลาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆพวกนี้นะในการวิจัยเราจึงเขียนประชากรนิยามประชากรนิยามก็คือผู้ที่ใช้ผลจากการวิจัยของอาจารย์ นะคือผู้ที่จะมีคุณลักษณะนี้ก็สามารถจะใช้ผลจากการวิจัยของอาจารย์ได้ถ้าเกิดว่าผลการวิจัยกับกลุ่มตัวอย่างกลุ่มนี้แล้วเนี่ยมันได้ผล นะมันได้ผลนะครับอาจารย์นะก็เขียนเป็นประชากรนิยามนะถ้าการเขียนเนี่ยเขียนยังไงประชากรนิยาม ประชากรนิยามเนี่ยจะเขียนคุณสมบัติไว้ นะคุณสมบัติไว้อย่างที่ประชากรเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่หนึ่งสาขาเครื่องกล ลงทะเบียนเรียนวิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งนะระดับประกาศนียบัตรนะ วิชาชีพนะพศสี่ห้าปรับปรุงสี่หกนะของสอสนะอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผลงานอาจารย์เนี่ยใช้กับคนที่เคยเรียนในหลักสูตรนี้กลุ่มนี้แล้วได้ผลอาจารย์ก็คิดว่าน่าจะใช้กับกลุ่มนี้ได้ด้วยนะใครก็ได้ที่มาลงในวิชานี้นะครับทำนองนี้นะ กลุ่มตัวอย่างอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาประกาศนียบัตรที่ปีที่หนึ่งของวิทยาลัยเทคนิคนะโอเคชลบุรีหรือร้อยเอ็ดหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนะที่ลงทะเบียนเรียนนี้ในเทอมนี้นี้จำนวนยี่สิบสองคนเนี่ยเป็นกลุ่มตัวอย่างเลือกแบบ เฉพาะเจาะจงนะเฉพาะเจาะจงเลยนะครับมาเป็นกลุ่มตัวอย่างเพราะเรามีอยู่กลุ่มเดียวแค่นี้นะมาเป็นกลุ่มตัวอย่างนะอย่างนี้นะ ประชากรเป็นประชากรนิยามกลุ่มตัวอย่างที่มีอยู่นะก็คือคนที่อยู่ในวิทยาลัยของอาจารย์นะครับนะ นะเลือกแบบเฉพาะเจาะจงเพราะฉะนั้นกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมีสองอย่างสำคัญคือจำนวนเท่าไหร่ เลือกแบบไหน นะครับขนาดเท่าไหร่การเลือกมาแบบไหนนะอย่างนี้ประชากรก็มีสองอย่างคือรู้จำนวนกับนิยามนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคนอยู่ในวิทยาลัยน้อยเราก็เขียนเป็นประชากรนิยามแล้วก็เขียนกลุ่มตัวอย่างลงมานะครับ เขียนได้ไหมอาจารย์ได้ไหมนะฮะ นะทีนี้บางคนบอกว่า ผมเขียนแบบอะไรแบบ เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ด้วยอ่ะ แล้วผมมีอยู่สองห้อง ปรากฏว่าทดสอบแล้วเนี่ยมันต่างกัน แล้วทำไงดีอ่ะ เลิกทำ <laughs> โอเคได้ไหมอาจารย์ หรือหรือเราจะทำไงดี นะถ้าเกิดว่ามีอยู่สองห้องนะแล้วก็เราอยากหาคำตอบเหมือนกันว่าโอเคผลสัมฤทธิ์ในการเรียนในวิชาของเราเนี่ยนะที่เราสร้างอิสระมันดีกว่าการเรียนการสอนปกติทำไงดีเรามีสองห้องบอกว่าทดสอบแล้วเนี่ยสองห้องนี้คะแนนเฉลี่ยต่างกัน ถ้าต่างกันตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยโอเคมันก็ลำบากในการที่จะอธิบายไหม งั้นเราจะทำไงดี
เราก็บอกว่ามันเท่ากันครับ
ฮะ
เราก็บอกว่ามันไม่ต่างกันครับ
เราบอกไม่ต่างกันนะ
ทั้งสองห้อง ใช่ครับ
อืมโอเคงั้นเราเราไม่ต่างกันนะเราเอาอะไรมาเป็น
คือคือผลผลที่เราวัดมามันต่างกันจริงแต่เราก็บอกว่าไม่ต่างกันครับแล้วก็จบ
อ่า ไม่ได้นะ โอเคคือเรารู้นะเรารู้นะครับแต่ว่า อ่ามามามันไม่ได้อย่างนั้นนะ ไม่ไม่ก่อนก่อนที่จะทดลองมันต่างกันก่อนที่จะทดลอง นะ อ่าเพราะฉะนั้นโอเคอันนี้อันนี้แนะนำเฉยๆนะอาจารย์ก็อาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ยก็คือคือเราต้องมีจรรยาบรรณด้วยนะไม่ใช่จริงๆนะครับ อ่าโอเคนะครับอาจารย์นะอาจารย์ดูนี่นะครับอาจารย์ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูต่อจากนี้กันหน่อยนะครับ อ่าโอเคอ่าดูดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก่อนอันนี้สมมติว่ากลุ่ม A เราเนี่ยมีสามสิบคนกลุ่ม B มียี่สิบห้าคนนะครับอาจารย์นักศึกษาเนี่ยหลังจากที่เราทดสอบแล้วเนี่ยทดสอบแล้วสมมติว่าเราการทดวิจัยเชิงทดลองวิจัยเชิงทดลองเนี่ย นะสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดคนเนี่ยก็โอเคหรูเลยนะครับอาจารย์วิจัยเชิงทดลองเนี่ยนะแล้วเพราะมันทำยากนะทดลองเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ย นะสมมติว่าเรามีนักศึกษาห้องแรกสามสิบคนห้องสอง ยี่สิบห้าคนนะสมมุตินะครับยี่สิบห้าคน ห้องแรกนี่คะแนนสูงเก้าสิบแปดเลยคะแนนต่ำสี่สิบห้องนี้คะแนนสูงแปดสิบสองคะแนนต่ำลงไปยี่สิบห้าเลย ลงไปยี่สิบห้าเลยเพราะฉะนั้นเราจะทำไงดี นะทำไงดีเราก็อาจจะจัดกลุ่มใหม่นะโดยกลุ่มตัวอย่างเราอาจจะจัดกลุ่มละยี่สิบคนก็ได้ นะประมาณสักยี่สิบคนนะยี่สิบคนแต่ถามว่าคนอื่นเนี่ยให้เรียนไหมครับอาจารย์ ให้เรียนนะครับโอเคคนอื่นก็เรียนเป็นปกติว่าแต่ว่าเราไม่นำคะแนนมาคิดเท่านั้นเองนะครับเรานำคะแนนตรงนี้อ่าแค่นี้แปดสิบสองนะแปดสิบ เจ็ดเก้าห้าสี่สี่ แปดสิบสอง มาสี่สี่โอเคนะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็เท่าเทียมกันอยู่แล้วนะคะแนนเท่ากันแต่ว่าคนนี้ที่ขาวๆนี้ก็ให้เรียนเหมือนกันนะครับอาจารย์ก็ให้เรียนเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะไม่นับ นะมาเป็นกลุ่มตัวอย่างที่เป็นกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมนะก็ได้นะครับ นะอย่างนี้ก็ได้ นะถ้าใครทำสองกลุ่มนะถ้าใครทำสองกลุ่มนะก็โอเคนะความเท่าเทียมกันเนี่ยเราก็อาจจะจัดอย่างนี้ก็ได้นะโดยเบื้องต้นนักศึกษาทั้งสองห้องเนี่ยโอเคถูกทดสอบด้วยข้อสอบเดียวกันนะแล้วก็นำคะแนนมาเรียงกันแล้วก็มาจัดกลุ่มที่เป็นดำๆเนี่ยนะดำๆนี้กลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มควบคุมกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มทดลองนะครับทำนอง นะ เพราะฉะนั้นของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ลองเขียนดูที่นะครับว่านะของอาจารย์นี่นะประชากรเป็นใครนะกลุ่มตัวอย่างนี่ เป็นใครนะถ้าอาจารย์มีกลุ่มเดียวให้เขียนประชากรนิยาม ถ้าอาจารย์มีหลายกลุ่มอาจารย์นะเลือกยังไงมาเป็นกลุ่มตัวอย่างนะซึ่งจะต้องบอกขนาดหรือว่าจำนวนแล้วก็วิธีการเลือกด้วยว่าเลือกมาอย่างไรใช้วิธีการไหนนะ อ่าอ่า เชิญนะครับอาจารย์ เรื่องถัดไปนะครับ ปฏิบัติการวิจัยเนี่ยเราจะมีกิจกรรมและก็สิ่งที่ต้องเขียนอยู่สัก สี่ห้าอย่างนะเราพูดมาแล้วสองนะครับก็คือในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมของเราว่าเราพัฒนาอะไรเราก็เขียนลงไปนะอธิบายไปการหาคุณภาพในการอธิบายไปนะและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปทดลองกับใครนะทดลองกับใครนะที่ไหนยังไงเราก็เขียนไปก็คือประชากรกลุ่มตัวอย่างนะแต่ว่าก่อนที่จะไปทดลองนั้นเนี่ยมีอย่างที่เราจะต้องสร้างก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย นะสร้างนะแล้วเราก็จะต้องเขียนด้วยนะว่าเครื่องมือในการวิจัยของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง นะเครื่องมือนั้นเนี่ยเราสร้างอย่างไรหาคุณภาพอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยดูคำนิยามก่อนนะนิยามนะหรือคำจับความก่อนว่าเครื่องมือนี่คืออะไร นะเครื่องมือที่เราว่านี้เนี่ยเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยหมายถึงนะสิ่งที่ผู้วิจัยใช้เก็บรวบรวมข้อมูลที่ต้องการ จากกลุ่มตัวอย่างหรือผู้ให้ข้อมูลนะฮะ